เดี๋ยวเรา
ทุกคนเห็นสไลด์ไหม
เห็น
เรียนอาจารย์ประจำวิชานะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนองานวิจัย 8 กลุ่มสาระนะคะในชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ค่ะวิจัยชิ้นแรกนะคะ ชื่อเรื่องก็คือผลการสอนโดยใช้เกมที่มีต่อผลการเรียนรู้วิชาคณิต เรื่องการคูณของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนเทศบาล 8 อนุบาลฝันที่เป็นจริง สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครตรังค่ะ ปี 2562 ค่ะ โดยลิขสิทธิ์นะคะเป็นของวิทยาลัยภาคเทคโนโลยีภาคใต้ค่ะ ตัวแปรต้นของวิจัยชิ้นนี้นะคะก็คือ เกมที่มีผลต่อการเรียนรู้ค่ะ ตัวแปรตามก็คือ ผลการสอนโดยใช้เกมค่ะ โดยปัญหาของวิจัยชิ้นนี้นะคะ ผู้วิจัยพบว่านักเรียนยังขาดทักษะการคูณจำนวนที่มี1หลักกับจำนวนที่มีหลายหลัก โดยการคูณจำนวนที่มี2หลักกับจำนวนที่มี2หลัก การคูณจำนวนที่มี2หลักกับจำนวนที่มี3หลัก และการคูณจำนวนที่มี3หลักกับจำนวนที่มี3หลักค่ะ แนวทางการแก้ไขนะคะ แก้ไขโดยวิธีการสอนโดยใช้เกมในการสอนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการคูณแก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่ขาดทักษะคณิตศาสตร์ ในเรื่องนี้โดยคาดว่าจะเป็นวิธีที่สามารถเพิ่มผลการเรียนรู้ในเรื่องการคูณ ของนักเรียนเพิ่มขึ้นได้ 80% เลยค่ะ โดยการประยุกต์ใช้นะคะ เราจะประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้โดยใช้เกมค่ะ ที่แฝงด้วยเนื้อหาสาระ เพื่อกระตุ้นและดึงดูดความสนใจให้ผู้เรียนสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ วิจัยเรื่องที่2นะคะ เป็นการพัฒนาทักษะการเรียนรู้วาดภาพระบายสี โดยใช้สื่อ DLTV กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระทัศนศิลป์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ปี 2558 ค่ะ โดยตัวแปรต้นนะคะก็คือ สื่อ DLTV ค่ะ ตัวแปรตามนะคะเป็นทักษะการเรียนรู้วาดภาพระบายสีค่ะ ลิขสิทธิ์นะคะเป็นของธนวัฒน์ สิทธิเลิศสกุล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกลองทิพย์ นาควิเชษฐ์อาจารย์ดรวรสิทธิ์รัตนวราหะค่ะ ปัญหาที่ผู้วิจัยพบในเรื่องนี้นะคะ คือการจัดกิจกรรมกระบวนการเรียนการสอนที่ไม่เร้าใจสามเณรนักเรียนไม่ได้แสดงออกทางความคิด เบื่อหน่ายต่อการรับรู้ทางการเรียน ซึ่งส่งผลไม่ดีต่อคุณภาพโดยรวม ดังนั้น ครูผู้สอนจะต้องหาแนวทาง ปรับปรุงและพัฒนากระบวนการเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ แนวทางแก้ไขนะคะ ผู้วิจัยได้หาวิธีการและแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยคิดหาเครื่องมือเข้ามาช่วยในการสอนการวาดภาพระบายสี โดยการใช้สื่อการเรียนรู้ที่เรียกว่าสื่อ DLTV ค่ะ เพื่อประกอบการสอนตามเนื้อหาที่กำหนดในบทนั้นๆ เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ที่เกิดขึ้น และทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นค่ะ ในการประยุกต์ใช้นะคะ ก็จะเป็นในการประยุกต์การจัดการเรียนรู้แบบทางไกลหรือออนไลน์ ที่จะต้องมีสื่อมาช่วยในการสอนเพื่อกระตุ้นความสนใจให้กับผู้เรียน และความสนใจในเนื้อหาที่จะเรียนค่ะ
ค่ะ แล้วก็วิจัยเรื่องต่อไปนะคะ คือการพัฒนาชุดฝึกทักษะการแต่งประโยคเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ พศ 2558 ค่ะ ลิขสิทธิ์คือมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะ ค่ะ ตัวแปรต้นของวิจัยอันนี้นะคะ คือชุดฝึกทักษะการแต่งประโยคค่ะ ตัวแปรตามคือพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนค่ะ ค่ะปัญหาที่พบนะคะ คือปัญหาการเขียนโดยเฉพาะเรื่องการใช้คำการที่ใช้สำนวนที่ไม่เหมาะสม สมการการใช้คำไม่ถูกกาลเทศะ การเขียนสะกดคำการัน การวางรูปวรรณยุกต์ผิดที่การใช้ประโยชน์ไม่เหมาะไม่ถูกต้องเหมาะและเหมาะสมค่ะ ค่ะส่วนแนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ พบว่าการฝึกทักษะเป็นเครื่องมือช่วยให้นักเรียนเข้าใจบทเรียนเกิดความสนุกสนาน มีความแม่นยำในเนื้อหา จึงพัฒนาชุดฝึกทักษะการแต่งประโยชน์เพื่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เพื่อเป็นพื้นฐานในการเขียนเรื่องการเขียนบรรยายและการเขียนเชิงสร้างสรรค์ค่ะ ค่ะการประยุกต์ใช้นะคะ ใช้ชุดฝึกทักษะการแต่งประโยค เพื่อให้นักเรียนใช้คำที่เหมาะสมและเขียนได้อย่างถูกต้องค่ะ ค่ะวิจัยชิ้นต่อไปนะคะ คือการพัฒนาทักษะการสะกดคำและการจดจำความหมายศัพท์ภาษาอังกฤษ โดยใช้บัตรคำรูปภาพค่ะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 พศ 2560 ค่ะ ค่ะวิจัยชิ้นนี้นะคะ ตัวแปรต้นคือบัตรคำรูปภาพค่ะ ตัวแปรตามคือ ทักษะการอ่านสะกดคำและ จดจำความหมายของภาษาอังกฤษค่ะ ลิขสิทธิ์อันนี้คือนางสาวจรีวรรณชายอารีเลิศค่ะ ปัญหาที่พบนะคะ พบว่ามีนักเรียนบางส่วนยังขาดทักษะการอ่าน และการจดจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และมีความจำเป็นที่ต้องได้รับการช่วยเหลือและเพิ่มเติมให้เกิดการพัฒนาทักษะการอ่าน และการจดจำความหมายของคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ นักเรียนและ ของนักเรียนค่ะ และเพื่อให้นักเรียนสามารถพัฒนาทักษะการอ่าน การจดจำความหมายของศัพท์ภาษาอังกฤษได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ ค่ะ ต่อไปวิธีการแก้ไขนะคะ ผู้วิจัยจึงเลือกวิธีการสอนการจดจำความคำศัพท์ภาษาอังกฤษโดยใช้บัตรคำรูปภาพค่ะ การประยุกต์ใช้นะคะ พัฒนาคำให้หลากหลายมีความยากง่ายปะปนกันไปค่ะ และมีรูปภาพที่เข้าใจง่ายเพื่อให้นักเรียนอ่านและจดจำความหมายได้ถูกได้มากขึ้นและ ชุดการฝึก การออกเสียงที่ชัดเจนค่ะ
ค่ะและวิจัยเรื่องต่อมานะคะ คือการสร้างแรงจูงใจและการกระตุ้นในการเรียน วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ โดยใช้แบบสำรวจค่ะ ตัวแปรต้นของวิจัยเรื่องนี้นะคะ คือแบบสำรวจค่ะ ส่วนตัวแปรตามนะคะ คือการสร้างแรงจูงใจและกระตุ้นในการเรียนวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะลิขสิทธิ์นะคะเป็นของนางมนทการสาครธนรัตน์นะคะ ปัญหาที่พบในวิจัยเล่มนี้นะคะ คือนักเรียนหลายคนมีความลำบากใจในการทำกิจกรรม เนื่องจากนักเรียนมีทั้งนักเรียนชายและนักเรียนหญิง บางกิจกรรมนักเรียนชายไม่ถนัดและไม่อยากจะเรียนรู้ เนื่องจากทำไม่ได้หรือทำชิ้นงานออกมาได้ไม่สวยทำให้นักเรียนไม่สนใจไม่ตั้งใจเรียนในกิจกรรมที่ตนเองไม่ชอบค่ะ และใน การแก้ปัญหานะคะ คือแก้ปัญหาทักษะการทำงานร่วมกันค่ะ และทักษะการแสวงหาความรู้มีคุณธรรมและลักษณะนิสัยในการทำงาน มีจิตสำนึกในการใช้พลังงานเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ และสนุกในกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ ดังนั้นนะคะผู้วิจัยจึงได้ทำวิจัยนี้ขึ้นมาเพื่อสร้างแรงจูงใจและกระตุ้นในการเรียนวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะ ในส่วนของการนำมาประยุกต์ใช้นะคะ คือนำมาประยุกต์ใช้ในห้องเรียนเพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะในการเรียน ในการทำงานร่วมกันและทักษะแสวงหาความรู้มีคุณธรรมและลักษณะนิสัยในการทำงาน มีจิตสำนึกในการใช้พลังงานและสร้างแรงจูงใจและกระตุ้น การเรียน ในวิชาการงานอาชีพค่ะ ค่ะและวิจัยเรื่องต่อมานะคะ คือการใช้แบบฝึกหัดทักษะพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ เรื่องพุทธประวัติของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2นะคะ ตัวแปรต้นของวิจัยเรื่องนี้นะคะ คือแบบฝึกทักษะพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่ะ ส่วนตัวแปรตามนะคะก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเรื่องพุทธประวัติค่ะ ลิขสิทธิ์นะคะเป็นของมหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์ ปัญหาที่พบนะคะก็คือนักเรียนมีความสับสนในช่วงเวลาและบุคคลทำให้นักเรียนเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้ไม่สนใจเรียนส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ในการเรียนต่ำค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้วิจัยจึงแก้ปัญหาโดย การใช้ ชุดฝึกการเรียนค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้นักเรียนสนใจเรียนมากขึ้นและมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้นค่ะ ในส่วนของการนำมาประยุกต์ใช้นะคะ คือการปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนและชุดฝึกค่ะ มีเทคนิคและวิธีการสอนที่กระตุ้นความสนใจ และทำให้ผู้เรียนจดจำบทเรียนได้ง่ายขึ้นค่ะ อย่างเช่น การสอนแบบกาเย่และการมีแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนค่ะว่าดีขึ้นหรือไม่
ค่ะวิจัยต่อไปนะคะ การพัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิดรูปแบบวงล้อการแก้ปัญหา TASC เรื่องปัจจัยในการดำรงชีวิตของ มนุษย์กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปี 2563 ค่ะ ตัวแปรต้นนะคะ ชุดกิจกรรมการเรียนรู้รูปแบบวงล้อ TASC ตัวแปรตามผลการ พัฒนาชุดกิจกรรมเรียนรู้ตามแนวคิดรูปแบบวงล้อ TASC ค่ะ ลิขสิทธิ์นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ปัญหานะคะ ผู้เรียนส่วนใหญ่ยังขาดความรู้ ความเข้าใจหลักการทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และทักษะในการปฏิบัติ ซึ่งในการสอนวิทยาศาสตร์เป็นแบบบรรยายถึง70%จะมีเพียง30%เท่านั้นที่ให้ผู้เรียนได้เรียนจากประสบการณ์จริง เป็นผลให้ผู้เรียนส่วนใหญ่ขาดความสามารถในการแก้ไขปัญหา การวิเคราะห์ สังเคราะห์และการประเมินค่าค่ะ ค่ะแนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ การพัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้กลุ่มสาระ การเรียนรู้วิทยาศาสตร์เรื่องปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ตามแนวคิดรูปแบบวงล้อ TASC โดยฝึกให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับ ทักษะการ คิด แก้ไขปัญหาเพื่อให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ส่วนการประยุกต์นะคะ เพื่อให้นักเรียนได้มีหลากหลายทางเลือกและยังฝึกให้นักเรียนได้มีทักษะในด้านต่างๆค่ะ วิจัยต่อมานะคะ การพัฒนาชุดการสอนเรื่องอวัยวะของเราและอาหารหลักของเรา กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านบ่อสามแสน ปี 2561 ค่ะ ตัวแปรต้นนะคะ ชุดการสอนเรื่องอวัยวะของเราและอาหารหลักของเราค่ะ ส่วนตัวแปรตามนะคะ ผลการพัฒนาชุดการสอนค่ะ ลิขสิทธิ์นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ ปัญหา ก็คือนักเรียนส่วนใหญ่นะคะ ขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ การสร้างเสริมสุขภาพการป้องกันโรคและความปลอดภัยในชีวิต ไม่มีทักษะปฏิบัติด้านสุขภาพและสมรรถภาพจนเป็นกิจจนิสัยค่ะ แนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ พัฒนาชุดการสอนเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และเกิดความคงทนในการเรียนโดยผ่านกระบวนการฝึกฝนและเรียนรู้ด้วยตนเอง จนมีสุขภาพทางกายและทางจิตใจที่สมบูรณ์ สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขค่ะ การประยุกต์นะคะ การจัดการเรียนรู้โดยให้ผู้เรียนนะคะ ได้ฝึกฝนลงมือทำและเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ
ค่ะวิจัยเล่มสุดท้ายนะคะ ก็คือการพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียงสะกดคำภาษาอังกฤษค่ะ โดยใช้แบบฝึกทักษะของ 2561 ลิขสิทธิ์นางสาววยุ บุญทอง คือพัฒนาการอ่านออกเสียงและการสะกดคำภาษาอังกฤษค่ะ ปัญหานะคะ มีปัญหาในการออกเสียงภาษาอังกฤษเนื่องมาจากความแตกต่างระหว่างระบบเสียงภาษาอังกฤษกับระบบเสียงภาษาไทยค่ะ แนวทางการแก้ไขนะคะ จัดทำแบบฝึกทักษะการอ่านออกเสียงสะกดคำเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีพื้นฐานด้านการอ่านและพัฒนาใช้นะคะนำไปประยุกต์ใช้ในห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะในการอ่านออกเสียงสะกดคำและมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้นค่ะ ค่ะกลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ